สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนนั้นมาอยู่กันที่จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆ เราพาทุกคนมาอยู่กันที่บริเวณหน้าวัดจุฬาภรณ์วนาราม บริเวณด้านหลังจะเห็นเป็นอุโมงค์สวนไผ่ซึ่งมีความสวยงามมากๆ ลำต้นของต้นไผ่จะมีการโน้มตัวเข้าหากันระหว่างทางหลายเมตรเลยทีเดียว ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนกับสวนป่าไผ่อาราชิยามะที่ประเทศญี่ปุ่น สามารถถ่ายรูปออกมาได้สวยงาม แล้วก็เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นมากๆเลยครับ และถ้าพูดถึงต้นไผ่ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อคนไทยมาอย่างช้านาน เพราะว่าใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของหน่อไผ่สามารถนำมาทำอาหารรับประทานได้ ส่วนลำต้นนำมาก่อสร้างทำเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเครื่องเรือนต่างๆ ใบไผ่สามารถนำมาห่อทำขนมได้ หรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งรากก็สามารถทำให้ดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็นำมาเป็นส่วนประกอบในการทำยาได้ด้วยครับ ได้มีการเล่าขานกันอย่างยาวนานเลยนะครับ ที่ประเทศจีนค้นพบสุสานมัมมี่หญิงวัย ห้าสิบสาม ปีเป็นเวลากว่า สองพันหนึ่งร้อย ปี ได้ค้นพบถ่านไม้ไผ่กว่า ห้า ตันอยู่ในสุสานมัมมี่ของผู้หญิงคนนี้ เขามีการสันนิษฐานนะครับว่าจะช่วยในการรักษาความสดนั่นเองครับ ความรู้นี้เนี่ยทางประเทศญี่ปุ่นก็เลยนำเอามาต่อยอดนำเอาถ่านไม้ไผ่เนี่ยนำมาใช้ในการรักษาความสด แล้วก็จุลินทรีย์ช่วยในการย่อยสลายนั่นเองครับ แต่ว่าถ่านไม้ไผ่เนี่ยจะต้องมีการเผาไหม้กว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียสนะครับ เพราะว่าจะมีการปล่อยรังสีอินฟราเรดคลื่นยาว ที่ทำให้เกิดความอบอุ่น แล้วก็มีประจุลบหรือที่เรียกว่า Negative Ion นั่นเองครับ ที่สามารถเปลี่ยนอนุมูลอิสระให้เป็นออกซิเจน คุณสมบัตินี้นี่เองครับ ก็เลยถูกนำมาพัฒนาเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการขับล้างสารพิษในร่างกายของมนุษย์นั่นเองครับ อย่างที่กล่าวในข้างต้นครับว่าถ่านไม้ไผ่นั้นมีประโยชน์เป็นอย่างมาก แถมยังเป็นออร์แกนิกอีกด้วย ทางแบรนด์สบู่เบญจกายก็เลยนำเอาถ่านไม้ไผ่มาเป็นสารสกัดหลักที่อยู่ในสบู่เพื่อช่วยในการดูแลผิวนั่นเองครับ สบู่เบญจกาย สบู่ออร์แกนิกที่มีถ่านไม้ไผ่ดูแลผิวอย่างปลอดภัย